วันนี้ผมจะขอนำเสนอเสียงแตกในทุกรูปแบบ คืองงมากผมขึ้น Facebook เลยว่าเฮ้ยมึงจะทำเสียงแตกดีทุกหัวเลยอย่างนั้นเลยเหรอวะเชี่ยดีว่ะมันก็อักเลือดกว่ามันดันแล้วมันแบบบึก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 นะ จี พี ไฟ รู้อยากรู้จักป่ะ
นี่ของยังเต็มร้านเหมือนเดิมไหมพี่
เฮ้ยโหอย่าเพิ่งเพิ่งถ่ายยังไม่เสร็จเลยโหเดี๋ยวจะ
<laughs>
grand opening อีกรอบนึงของเต็มยังไม่ได้จัดเนี่ยดูเด่นเต็มเลย
อ๋อ อะไรเนี่ย
เฮ้ยโหสินค้ามึงอะยกถุงมาทั้งหมดสภาพเลยอุตส่าห์ทำร้านใหม่มาหน่อยเอ้ย
อะไรเนี่ยคืออะไรอะ
ชุด Happy Meal จี พี ไฟ รู้อยากรู้จักป่ะ จี พี ไฟเออน้องน่ารัก
เฮ้ย คืออะไรพี่โอ้ยไอเวลตันตัวใหม่
ใช่ คู่กับช็อกโกแลตพัทนะชุด Happy Meal ก้อนเล็กๆ
เออว่ะอยากรีวิวอยู่พอดีเลยเสียงเสียงดีจะได้เปล่าผมว่าไม่ได้หรอกมั้งตัวแค่นี้เองอ้าวโอ้โถ
หาเรื่องเหรอ ตึงอยู่แล้วตัวนี้บอกไว้ก่อนนะบอกไว้ก่อนนะเนี่ยดู
ไหนไหนดูจะได้หรือเปล่า
ตึงผมบอกเลยว่าตึงอยากฟังเสียงปะล่ะ
อยากพี่อยากอยากอยาก
คิดว่าจะรอดเปล่า
ไม่ไม่หนอกมั้ง
ผมบอกเลยตัวนี้นี่ผมสต็อกเป็นถุงนะเนี่ยเป็นถุงนะถ้าพูดว่าหลักร้อยเดี๋ยวก็หาว่าแบบป้งโม้ไงเดี๋ยวถามว่าคุยก็เอาเป็นว่าผมกล้าจะสต็อกขนาดนี้มันก็อาจจะไม่ธรรมดาแล้ว
อืม อืม
อันนี้ยังไม่ได้ลองเสียงนะแต่ว่าเราเสพมาเยอะไงงานที่แบบเราจะสต็อกมาได้เนี่ยคือเราต้องไปเสพคนอื่นมาก่อน
อืม
เสพฝรั่งมาว่าแบบเฮ้ยเขาลองเสียงแล้วเป็นยังไงแต่ว่านี่ยังไม่ได้ยังไม่เคยลองเลย
นี่ผมเห็นเห็นว่าเขามีอะไรนะไฟลงไฟแนมลงไฟแนมได้ด้วยเหรอ
ลงแหนมได้อันนี้ลงแหนมได้แหนมของของตัวนี้มันจะเป็นชื่อบล็อกว่า
เฮ้ย อ๋อ
Snap Tone เนี่ยตัวนี้ไฟแหนมแต่ว่าจริงๆแล้วนะผมบอกเลยเดี๋ยวผมต่อให้ไฟนงไฟแหนมอ่ะยังไม่ต้องหรอกเอาแค่ธรรมดาแค่นี้แม่งก็เฟี้ยวฟ้าวแล้ว
นี่
เป็นไงต่อให้เอ้ยเดี๋ยว
มันจะสักแค่ไหนกันโอ้โถ
ไปไปไป
เอามาพี่เอามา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 
เอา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 ถุงขึ้นไปเอาไปทั้งถุงเลย
เอามา เอาไปลองแล้ว ไหนไหนไหน
ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เรามาถึงยุคที่แบบว่าซื้อเอฟเฟกต์ตามเศรษฐกิจแล้ว <laughs> คือตอนนี้เศรษฐกิจเราก็ยอมรับเลยว่าอาจจะไม่ค่อยดีแล้วกันอ่าฝืดๆนิดนึงผมเนี่ยก็ทำตั้งแต่เอฟเฟกต์หกหมื่นเก้าพันทุกวันนี้เหลือประมาณ สองพัน กว่าบาท
ประเด็นเลยคือเสียงอะดิพี่
เออเสียงแม่งตึงเกินก็คือ Valeton จี พี ห้า เดี๋ยวเรามาไล่กันเลยนะมี footswitch หนึ่งอันเนี่ยเอาไว้ run preset เนี่ยหนึ่งวะ
รันไปหน้าอย่างเดียว
อ่าหน้าอย่างเดียวถอยหลังไม่ได้ถอยหลังถอยหลังให้หมุนเลยเชิญเชิญหมุนนี่
ถอยไม่ได้ ถ้ากดค้างอะ
ถ้ากดค้างปุ๊บเข้า tuner เลยนี่
อ้าว
ปุ๊บหน้าจอก็ใหญ่ด้วยเฟี้ยวเฟี้ยวฟ้าว
เฮ้ยจูนจูน tuner ดีพี่ tuner ดีมาก
tuner โอเค ปุ๊บแล้วก็มี para para หนึ่ง knob นี่นะครับผมอันนี้ไม่ใช่พาราเซตามอลนะ
คืออะไร
พารามิเตอร์เอ้ยโหเกือบแล้ว
อ๋อเอาไว้เอาไว้ปรับแต่ง
ปรับแต่งทุกอย่างก็กดได้กดกดที่ตัวมันเนี่ยมันก็จะเล่นได้แล้วก็ไอตัวเนี้ยมันสามารถแบบว่าปิด
อ๋อ
cab ไอตัวเนี้ยสามารถทำได้ทุกอย่างเลยรูเอาเนี่ยสามารถบังคับปิด cab เปิด cab เสียบเป็น phone ต่อหูฟังได้
อืม
จะใช้เป็น cab sim อย่างเดียวก็ได้ใช้เป็น modulation อย่างเดียวก็ได้โอ้โหเรียก modulation เออที่เรียก modulation มันแปลกๆใช้เป็นแบบไหนก็ได้คือต้องบอกว่าทำได้ทุกอย่างเลยแล้วก็ footswitch เนี่ยสามารถตั้งให้มันวนวนได้นะว่าจะให้วนแค่ห้าอันหรือว่าสิบอันหรือยี่สิบอันหรือร้อยอัน
เฮ้ย
ก็เนี่ยเนี่ยหนึ่งศูนย์ถึงเก้าเก้าเนี่ยถ้าเกิดตรงเนี้ยเราก็เราก็ตั้งได้ว่าเราจะเหลือ
ไม่วนสามอันนะพี่กินแตกโซโล่อะไรอย่างงี้ได้ปะ
ได้จ้ะ
เฮ้ย
ได้จ้ะฉันบอกเลยว่าได้จ้ะนี่ไง
เอ้ยเอาเรื่อง
แล้วก็ตั้งเป็น control ได้ตั้งให้เป็น tuner ได้เนี่ยศูนย์ถึงเก้าเนี่ยอ่าศูนย์ถึงเก้าก็ได้น่าจะวนวนได้สิบแล้วก็
อืม
A B C ได้เนี่ย volume record ก็ตั้งได้ volume backing track ตั้งได้ volume monitor ก็ตั้งได้ภาษาก็ตั้งได้เอ้ย reset เอ้ยเอ้ยโอ้โหเหี้ยเกือบแล้ว
ชัก ชักปลั๊กก่อน
เกือบแล้วเกือบแล้วเออไม่เอาดีกว่า
<laughs>
ไม่ reset เออแล้วก็มี ยู เอส บี ซี ให้หนึ่งอันแล้วก็มีจ่ายไฟเก้าโวลต์ให้อีกหนึ่งอัน ยู เอส บี ซี เนี่ยก็คือเอามาจ่ายไฟได้ด้วยนะหมายความว่าไฟออกทาง ยู เอส บี ซี มามาเข้าทางนี้จ่ายไฟทางนี้ได้แล้วก็กินไฟแค่หนึ่งร้อยมิลลิแอมป์เก้าโวลต์เท่านั้นคือใช้
อืม
power bank จ่ายได้ว่ากันง่ายๆเอาก็ประมาณนี้น้ำหนักสองร้อยสามสิบเก้ากรัมน้ำหนักแบบเบาๆราคาแบบว่าไม่ถึง
อืม
สามพัน สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนี่
อืม
ในหนึ่ง preset เนี่ยมีสิบบล็อกนะ
เกินไป
ก็มีหมดอะ gate มี amp มี cab ใส่
อืม
ไอ อาร์ ได้มีสล็อต ไอ อาร์ ให้ใส่แล้วก็ใส่ผ่านโทรศัพท์ได้นะมีแอปแอปเขาชื่อว่า Valeton Suite อ่าโอเคโหนี่ท่องมาแบบท่องมาตั้งแต่เมื่อวานอะเกือบพูดไม่ออกเนี่ยนะเออแล้วก็มีในทั้ง
อ่า
Android แล้วก็ iOS มีทุกอย่างอะเอาดิมันมีให้ทุกอย่างแล้วอะไรจะมาสู้กับมัน
อืม
ณวันนี้เนี่ยมีการตั้ง preset ไปแล้วเพื่อว่าให้มันรวดเร็วต่อการถ่ายคลิปไม่งั้นเดี๋ยวตายเลยแต่ผมบอกเลยว่าแม่งดีสัตว์เสียงหัวแอมแม่งดีทุกหัวแอมคือแบบ
พอเลย คือ เปิดมาแม่งเสียงดีเลย
เปิดมาก็เสียงดีเลยก็โกงจัดเลยแบบโอ้โหแบบแหนมไฟเนี่ยผมเรียกแหนมแล้วกันเอาเป็นว่าแหนมไฟเนี่ยก็ดี
อืม อืม
แล้วเดี๋ยวมีให้ลองด้วยแล้วก็หัวแอมธรรมดาก็ดีมากๆแล้วคือเอาจริงเลยก็บอกเลยว่ามันน่ากลัวแบบน่ากลัวมากๆเลยนะวันนี้แล้วก็ไม่รู้จะพูดอะไรเลยไปฟังเสียงดีกว่า
อืม อืม ไป
เอาจริง เริ่มเลยวันนี้ผมจะขอนำเสนอเสียงแตกในทุกรูปแบบเป็นไงโอ้โหเปิดตัวมาวันนี้ตายห่าผมบอกเลย
พี่ก็กีตาร์ไม่ซ้ำเลยนะ
ผมเอ้ยโหเป็นไง เฮ้ยไม่ขายเฮ้ยอย่าอย่านั่น
<laughs> อ๋ออันนี้ไม่ขายอ่ะ
อันนี้ตัวใหม่ไม่เพิ่งได้มาเพิ่งได้มาโอเคอ่าโอ้โหไปไม่ถูกเลยพอแซวปุ๊บเขินเลยไปไม่ถูกเลยเอาแบบเสียงแตกแบบว่าที่ผมชอบชอบอะทุกอันและดีทุกอันเคยเจอปะผมยังไม่เคยเจอเลยตั้งแต่ผมทำเอฟเฟกต์มาคืองงมากผมขึ้น
อ๋อ อืม
Facebook เลยว่าเฮ้ยมึงจะทำเสียงแตกดีทุกหัวเลยอย่างนั้นเลยเหรอวะในราคาแบบไม่ถึง สามพัน เงี้ย
อืม
มันเกินไปมันเริ่มกันที่ Marshall ก่อนเลยดีกว่า Marshall เจ ซี เอ็ม แปดร้อยตัวนี้ แล้วลองฟังเสียง reverb นะเป็นสเตอร์คือ reverb แม่งแบบอลังการมาก เออแล้วอีกหนึ่งหนึ่งอย่างที่ผมรู้สึกว่ามันแม่งเกินเรื่องไปกับสำหรับเอฟเฟกต์แบบราคาเท่านี้นะวันนี้นะนะวันที่ลงคลิปเนี่ยคือมันเปลี่ยนเปลี่ยน preset แล้วมันไม่กระตุกอ่ะ <laughs> มันเกินไปอ่ะเนี่ย อันนี้เป็น Bogner นะ Uberschall เนี่ยกลางจะน้อยกว่าเสียงพุ่งกว่าแหลมไม่เกี้ยวกาดเท่า เป็นแบบระยิบระยับแบบละเอียดกว่า
ใช่พี่บอกเริ่มจะละเอียดละเอียดหน่อยแหลม
อ่าละเอียดละเอียดกว่า gain จะละเอียดละเอียดเล็กๆแล้วก็มีความเป็นไฮโซแบบจิกโกะอะไฮโซแบบ ไม่ดีเกิน มันก็จะมีความสุภาพสุภาพในความที่แบบไม่ได้หยาบมากคือเนื้อเกณฑ์มันไม่ได้หยาบ ต่อมาเลยที่ห้าหนึ่งห้าศูนย์ เสียงกลางคนละย่านคนละรูปแบบเลย เดี๋ยวผมผมแตะให้ดูนะ พอเป็นห้าหนึ่งห้าศูนย์ ไอ้นี่ตูดมันซาดิสกว่า <laughs> คือแบบมันก็อักเลือดกว่ามันดันแล้วมันแบบบึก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 นะ แล้วก็ character ของห้าหนึ่งห้าศูนย์เนี่ยมันผมเรียกว่ามันสับหมูมันจะมีเสียง attack ของสายอ่ะอยู่ในตูดของมันมันจะแบบทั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 บอ่ะเสียงมันเป็นแบบนั้นผมไม่อำ attack มันจะ อันนี้คือไม่ drop สายนะแค่ E เฮ้ยพอแล้วอย่าไม่ต้องเข้ามาใกล้เอ้ย ต่อเลย Soldano เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเห็นเห็นอี
โอ้โห
คิว
ตกไปไม้บรรทัดเลย
<laughs> เห็น อี คิว แล้วจะเดี๋ยวจะโกงอีกคือ Soldano ผมไม่ได้ปรับอะไรเลย <laughs> Mid low แบบลึกๆมีความใกล้ๆกับ Marshall อยู่แบบใกล้เคียงคืบคานมากแล้วก็แต่ว่าแหลมมันไม่ได้แห้งเท่าคือ Marshall เนี่ยมันเป็นแอมที่เก่าเก่าก็คือหกสิบอยู่ในอยู่ในช่วงประมาณหกสิบแล้วกันและ Soldano เนี่ยก็ออกมาหลัง Marshall ที่วันที่ดังแล้วกันนะเอาวันวันที่ดังออกมาหลัง Marshall หลังอยู่ไม่ได้มากแหละหลังอยู่ประมาณปีเจ็ดกว่าอะไรเงี้ย Soldano ทำให้ gain มันละเอียดกว่า Marshall อยู่หน่อยนึงแล้วก็มี mid low ที่กากเลือดกว่าอุดสายแล้วถึงใจกว่า เสียงกีตาร์โป่งลั่นเลย โอ้โหเสียงสายกีตาร์โป่งลั่นจริง โคตรดีต่อเลยเดี๋ยวจะหาโอ๊ย E N G L Angle ก็ได้ครับอยากเรียกอะไรเรียกเลยเอาเป็นว่าเรารู้กันว่ามันคือ E N G L อันนี้อันนี้จะหยาบหน่อยหยาบหน่อยขอปิด delay นิดนึงจริงๆ delay ก็เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วแต่ผมตั้งไว้ให้ preset นี่มันเป็น preset solo เพราะว่าเสียงกลางเขาค่อนข้างชัดชัดเจนมากเลย E N G L นี่ก็มีมีลูกผสมของ Mesa เข้ามาเป็น Marshall กับ Mesa แล้วกันที่รวมกันเป็น E N G L gain หยาบหยาบหยาบเลยแล้วก็กลางเยอะ ก็ดีอีกอ่ะถ้าถามว่าผมชอบอะไรในทั้งหมดนี้นะผมบอกเลยว่าผมเลือกไม่ได้ <laughs> ผมจะแนะนำอย่างนี้ถ้าเกิดอยากใช้หัวแอมอะไรมันดีขนาดนี้เกือบจะทั้งหมดเลยผมแนะนำให้เลือกตามแนวเพลงครับถ้าเพลงไม่ได้ไม่ได้แรงมากก็อาจจะไม่ต้องใช้แตกที่มันเถื่อนมากอาจจะเป็น Marshall พอหรือว่า Soldano พอพวก E N G L มันจะมีความหยาบของ gain ที่มันโหดร้ายกว่า ก็คือเกิดมาเป็นแอมเมทัลแหละว่า ง่ายๆ ยังไม่จบใช่วะอุ้ยมาเซ
เมซ่า
อ๋อเมซ่าโอเค โอ้โห เมซ่านี่ไม่ต้องพูดถึงเลยว่าดู อี คิว ของผมนะโหอยากจะโชว์ให้รู้เดือเกินเลยโคตรพ่อ Scoop mid เป็นไง
<laughs> ตรงรุ่น
ตรงรุ่นเลยก็คือ presence ร้อยแหลมร้อยกลางเอาลงหมดเบสเอาลงหมดเป็นไงเขาจำลองมาได้ค่อนข้างจะเหมือนจริง
อืม อืม
เมซ่าก็ไม่ต้องพูดถึงแต่จะให้พูดเลยก็คือมีกำลัง low ที่มหาศาลแล้วก็ย่านแหลมที่หืมจิกกัดเหลือเกินแบบบาดลึกอารมณ์แบบแหลมแบบกระดาษทรายอะ <laughs> แหลมแบบหืมแบบ เป็นเม็ดเม็ดเล็กๆแบบแบบว่าเป็นเหมือนทรายอะเสียงมันจะคล้ายๆกับแบบแอดแบบทราย หมดยังอะ
ยัง
ยังไม่หมดอีกเหรอเฮ้ยอันนี้ ผมไม่อยากลองแล้วอะมันเป็น overdrive กับเสียง
อ๋อ
clean แล้ว <laughs> high gain เราก็ซัดไปเต็มข้อแล้ว ถ้าผมจบคลิปแบบนี้เลยผมจบแล้วแค่นี้
อืม
ลูกช่องผมต้องด่าผมแน่นอนว่าแล้วเสียง
อืม
clean ทำไมมึงไม่ลอง
อืม
<laughs> แล้ว overdrive แหละมันดีขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยงั้นเราม้วนแมวตัวนี้ละขอเป็นตัวอื่นดีกว่าเราต้องหลากหลากหลายแนวอ่ะเอาคืนไปก่อนเดี๋ยวจะหาว่าเอาใจแต่ชาวล็อกแต่ว่าผมยอมรับเลยว่ามันโหดร้ายเกินไปสำหรับเอฟเฟกต์ในราคาเท่านี้ พวกนี้ S เอส ดี วัน อะไรพวกเนี้ยแล้วก็มีเสียงโครงเสียงคีย์ ผมไม่ลองละผมมาลองดีกว่าผมฟินกับไอ้นั่นละเอ้าวันนี้ยกหน้าที่ให้เลยเพราะว่าฟินกับเสียงแตกมาแบบสุดๆ
อ๋อ อันนี้คืออะไรเอ่ยคีนเหรอ อืมเบาเกตหน่อยสิ อืม อืม
เฮ้ย
ดีเลยพี่
ดีเลยอย่างนี้เลยเหรอโอ้โหตายห่าเมื่อกี้คือเสียงอะไรไฟแหนมปะ
มา อันนี้ไฟแนนพี่เป็น เจ พี ทู ซี ก็คือเป็น Mesa John Petrucci นั่นเอง
โอ้โห
แล้วก็เป็น delay ปิงปองด้วย
โอ้โห เชี่ยดีว่ะ ดีว่ะ
<laughs> เล่นได้แค่นี้
<laughs>
<laughs> พอ อ่ะ ยังไงครับพี่ เหมาะกับใครตัวนี้
ก็เหมาะกับทุกคนครับผมอยากจะซื้อไปเล่นอยากจะซื้อไปลองอยากจะซื้อไปใช้อยากจะซื้อไปลุยได้หมดเลยในราคานี้ผมพูดเหมือนเดิมไม่ต้องคิดเยอะครับผมคิดเยอะเดี๋ยวไม่ได้ลองแล้วก็เดี๋ยวคุยกับเพื่อนไม่รู้เรื่อง
อืม
ไม่เกิน สามพัน นี่ประมาณนี้ก็ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ส่วนถ้าเกิดจะเพิ่ม preset ด้วยจะเอา preset แบบนี้ด้วยก็เดี๋ยวว่ากันอาจจะบวกเพิ่มอีกนิดหน่อยครับผมก็ฝากไว้ด้วยกับ จี พี ไฟว์ จี พี ห้า ก็ได้ Valeton ส่วนใครอยากจะจบเลยในตัวเดียวโดยแบบโอ้ยอันนี้มันอันเดียวมันเล็กเกินไปไม่อยากไปพ่วงต้องไปตั้ง MIDI ต้องไปต่อความยาวสาวความยืดไปตัวพ่อเลย จี พี สองร้อย
อืม
มีสามสีก็ได้หมดเลยอ่าดำแดงแล้วก็สีกรมท่าอันนี้คลิปผมทำไปแล้วสี่คลิปก็ฝากตามไปดูอันนั้นด้วยอันตัวส่วนตัวนั้นนี่ก็คือขายดีที่สุดแล้ว top seller ของที่ร้านอยู่แล้วถ้าซื้อ จี พี สองร้อยก็คือแถม preset ด้วยอันนั้นแถมเลยเพราะว่าราคาหมื่นกว่าอันนี้ก็ยังไงอยู่ สองพัน กว่าบาทส่วนใครแบบสงสัยว่าเฮ้ยดีจริงหรือเปล่าอยากซื้อไปลองก็ทักเข้ามาได้ Boy ห้าเก้า Shop หรือว่าในแอปส้มก็กดได้เลยเดี๋ยวจะลงไว้ใต้คลิปหลังจากที่ลงคลิปนี้นะครับผมก็ประมาณนี้ครับผมไปแล้วครับขอบคุณครับ